คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 2137/2564 เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 จังหวัดมหาสารคามเพิ่มเติม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ ให้จังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดทุกอำเภอ รวมถึงพื้นที่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ให้ผ่อนคลายสถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬา สวนสาธารณะทุกแห่ง โดยเปิดให้บริการได้จนถึงเวลา 21 นาฬิกา และสามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้ โดยจำกัดผู้เข้าร่วมไม่เกิน 20 คน สถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่ง ปิดต่อจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 โดยให้เรียนออนไลน์ หรือแบบอื่นๆ นอกจากนี้ยังคงยึดมาตรการเดิมที่เคยประกาศไว้แล้ว ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน สวมหน้ากากอนามัย 2 ชั้น เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไป นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม
ท่านปูชนี มีมากเกิน ถูกก้าวเดินเพลินแหลง